ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ จากเมื่อก่อนใช้เข่งนะครับ เก็บแล้วก็แบกกันนะครับ แบกขึ้นรถ นี่ดูเพื่อนๆดูสิ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ สะดวกรวดเร็ว แน่นอนแค่ไหน นี่เป็นไง ง่ายไหมอ่ะ เอ้คนขับนะครับ หนุ่มรูปหล่อ แถมโสดนะครับ ฝีมือแค่ไหนจัดจ้านในย่านนี้นะครับ ดูสิครับเพื่อนๆวันนี้เราก็พา มาชม การเก็บมันขึ้นรถ สะดวกสบายนะครับ เมื่อก่อนยุค เก้าสิบ โอ้โห ต้องเก็บต้อง โอ้ยโอ้ยลายตาโทษทีนะครับ นี่ แน่สะดวกไหมทีนี้ นี่ สะดวกสบาย นี่เป็นทีมงานหนุ่มโสดนะครับ ทีมงานหนุ่มโสด นี่ดูสิครับ ความสะดวกสบายยุคสมัยใหม่ ดูฝีมือนะครับนี่นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฟืดบึ้ม โอ้โหย เมื่อก่อนเราแบกขึ้นรถแบบนี้นะโอ้โห สุดยอดนะครับ เอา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  อ่าวันนี้พามาดูไร่มันที่โคราชนะครับ ดูยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ ดูความง่ายนะครับของทุกวันนี้ ง่ายมาก ดูสิครับ ยุคสมัยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ยุค เก้าสิบ ที่ผมทำนะครับ โอ้โห เก็บมันใส่เข่งนะครับ ห้าหกสิบกิโลนะครับ เข่งหนึ่งบางทีก็สามสิบโลสี่สิบโลนะครับ แล้วแต่เข่งใหญ่เข่งเล็ก โอ้โหเอ้ย เนี่ยทีมงานหนุ่มรูปหล่อเรานะครับ ดูสิครับ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ล่ะ การฟันมันก็แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเก็บมันให้เขาด้วย การฟันมันก็แป๊บหนึ่งนะครับ สะดวกสบายง่ายมากนะครับ ดูสิครับ ดูสิ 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 นี่ทีมงานสาวสวยนะครับ ช่วยกัน เนี่ยเพื่อนๆดูสินะครับ ง่ายไหมอะ โอ้โห สุดยอดเลย นี่ดูสิ ดูสิ ดูสิ สะดวกสบายแค่ไหนนะครับ เราก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันเกาะนะครับ ง่ายมากนะครับ ไปแล้วดูสิครับ น้ำหนักกี่โลเนี่ย เฮ้ยโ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 ย <laughs> ทีมงานหนุ่มรูปหล่อนะครับ ช่วยกันนะครับ นี่แหละครับ การเก็บมันนะครับ ยุคสมัยใหม่ ดูสิครับ ฟืดบึ้ม โอ้โห เราจะใช้เวลานานแค่ไหนแป๊บเดียวเองนะครับรถหนึ่ง นะครับ ใส่แป๊บเดียวเองรถหนึ่ง อ่า เราก็จะมาช่วยกันเกาะนะครับ ลายตาหน่อยนะครับ เพื่อนๆเรา ชึบ เราก็จับนะครับ เกาะใส่เหล็ก แวบเดียว แวบเดียว นี่ เสร็จแล้ว แค่นี้เองครับง่ายมาก ดูสิครับ ยุคสมัยใหม่ โอ้โห แม่นยำนะครับ สุดยอดไหม คนขับรถก็รออยู่บนรถเลย สะดวกสบายนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะทำงานต่อก่อนนะครับผม ขอบคุณครับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับตุ้ยเกษตรธรรมะด้วยนะครับ เกษตรยุคใหม่นะครับ